หลับแล้วจริงเหรอ หลับงี้ก็ได้เหรอ เปรี้ยว หลับอย่างนี้ก็ได้จริงเหรอ
หนูง่วงอ่ะ
นั่งแล้วก็หลับไปเลยเฉยก็ได้
Come on, come on.
ขโมย เอามาฝากพี่หนุ่มอนุวัฒน์จัดให้นะครับผมมาถึงบ้านเลย แต่พี่หนุ่มไม่อยู่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเอาไปวางไว้ให้ที่บ้านแล้วก็ผมจะหยิบต้นไม้กลับบ้านไปด้วยนะครับ <laughs> โอ้ดูสิ ฟาร์มต้นไม้ใหญ่โตมากเลยอ่ะ เออกุญแจอยู่ไหนครับ <laughs> เนี่ยพี่ปูเห็นปะ เขาบอกให้มาได้เลย นะครับล็อกกุญแจไว้ เข้าไม่ได้ครับพี่หนุ่ม <laughs> ผมเอาวางไว้ให้นะครับ
อุ้ย <laughs>